เล่นอะไรคะคนเก่งของพ่อโอ้วันนี้แต่งตัวสวยวะ ทำไมแต่งตัวสวยจังเนี่ย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องไปล้างในห้องน้ำก่อนเอา
จ้ะจ้ะ
ค่อยออก
จ้ะ ดูเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยเล่นอยู่คนเดียวนะครับผมเนาะ ก็ เราก็เร่งทำบ้านให้ลูกเนาะจะได้พาลูกไปเที่ยว ดูเด็กน้อยเล่นอยู่คนเดียวทำอะไรเนาะอยู่คนเดียวเนาะ ไปดูก่อนดิเด้อ เล่นอะไรอยู่คนเดียวเนาะ เล่นอะไรอยู่คนเดียวเนาะ คนเดียวครับคนสวยของพ่อ ทำอะไรคนเดียวอันนะ คนสวยของพ่อทำอะไรอยู่คนเดียวคะ ว้ายมันเอาดินมาใส่มันเอาดินมาใส่ห้องน้ำพ่อจ๋าแล้วเอาล้างดิ ล้างครับ อืมนี่ลูกสาวคนโปรดลูกคนสวยของพ่อ นี่ล้างห้องน้ำ เด็กน้อยล้างห้องน้ำนะ
ความจริงแล้วเวลาน้องเข้าห้องน้ำมาฉี่น้องก็ล้างเลย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
น้องอ้อจะอาบน้ำที่นี่ปะล่ะ
ไม่
อ่า เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวพ่อให้ลุงแหล่มาเดินสายไฟให้นะ มาเดินไฟมีห้องน้ำเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์ตรงนี้นอนกัน
พ่อจ๋า พ่อจ๋า ตรงพ่อดูอย่างเงี้ยนะอันนี้กำแพงไม่เปียกแต่พอข้างบนกำแพงเปียกอันนี้
จ้ะ
ไม่เปียก กำแพงกันน้ำเหรอจ๊ะ
<laughs> กำแพงกันน้ำจ้ะ <laughs>
น้ำท่วมห้องน้ำ
เด็กน้อย น้ำท่วมห้องน้ำดีไหมดีไหมชอบไหมลูก
ดีจ้ะ
ชอบไหม
ชอบจ้ะ
อืม
ที่ตรงนี้น้องมันเคยมีดินมีปูนอยู่น้องล้างไปให้แล้วนะ
อ๋อน้องล้างให้แล้วโอ้เก่งจังเลย
จ้ะ น้องเข้ามาทีไรน้องก็ล้างทุกที
โอ้จ้าลูก
น้องรู้สึกว่ามันไม่สะอาด
น้องรู้สึกว่ามันไม่สะอาดใช่ไหมคะ โอ้ยเด็กน้อยล้างห้องน้ำให้นะครับโอ้ยดูดีห้องน้ำห้องน้ำก็ห้องน้ำของน้องต้นอ้อนะเนี่ย <coughs> รู้เปล่าคะ
รู้ค่ะ
ห้องน้ำก็ห้องน้ำของหนู บ้านก็บ้านของหนู
พ่อจ๋าน้องไปดูในติ๊กต็อกมาถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราอันนี้ทำอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ ทำไมคะ
น้ำมันนะเขาจะทะลุเลยมันจะไม่เป็นแบบเนี้ยจ้ะ ทำไมเขาทำได้แล้วทำไมน้องทำไม่ได้
อ้าว ทำไมคะ
เนี่ยมันจะมันทำไมมันถึงแหวกครึ่งอย่างนี้ทำไมมันไม่ทะลุไปเลย
<laughs>
มันไม่เข้าใจ
มันจะทะลุแบบไหนอะลูกหืม
คือมันต้องทะลุเอานิ้วทะลุไปอย่างนี้เลยโดยที่น้ำตรงเนี้ยไม่ไม่แหวก
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันแหวกทำไม
มันแหว่งเหรอ โอ้ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ห้องน้ำน้ำท่วม
ห้องน้ำน้ำท่วม แหมชอบเล่นน้ำจริงๆไอ้ตัวน้อยของพ่อเนี่ย เดี๋ยว พ่อก็เดี๋ยวหาเอาบ่อมาให้น้องอ้อเนาะ เดี๋ยวหาซื้อบ่อน้ำมาให้น้องอ้อเล่นน้ำดีกว่า
จ้ะ
น้องอ้อจะได้มีเล่นสนุกสนุกนะคะลูกนะ นี่
ถ้าน้องไม่เก็บเลย
โอ้โหใช้พ่อเก็บโทรศัพท์ไปเก็บน้องจะล้างห้องน้ำน้องจะเอาให้พ่อเอาโทรศัพท์ไปเก็บนะครับผม อุ้ย เนี่ยไม่ให้รักได้ไงครับ เด็กน้อยเนี่ย เด็กน้อยรู้ความล้างห้องน้ำ <laughs> เด็กน้อยรู้ความ นี่ครับ
ก็ให้น้ำหาย
อืม ครับ อยู่กับนางครับ อยู่กับนาง นางเป็นเด็กน่ารัก เห็นไหมนะ
ลงไปทำอะไรฝั่งนั้นล่ะจ๊ะ
ฮะ
ลงไปทำอะไรฝั่งนั้นล่ะ
โอ้ไอ้หลงเหรอ
จ้ะ
โอ้ไปฝั่งโน้นนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ยามเย็นเย็น นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ว่าจะทำเป็นห้องครัวนะ ตรงนี้ว่าจะทำเป็นห้องครัว เดี๋ยว เราก็ เนาะ ทำเป็นห้องครัว นี่พระอาทิตย์ยามเย็น สวยงาม บรรยากาศดีมาก กับน้องต้นอ้อ บรรยากาศดีๆกับน้องต้นอ้อเล่นน้ำอยู่ในห้องน้ำ <laughs> นะครับ อันนี้สวนผักตาทนนะ สวนผักตาทน โอ้ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ สวนผักไม่ว่าจะเป็นแตงกุ้งแตงกวาข้าวโพด อ่า ถั่ว นะครับผม ถั่วฝักยาวนะครับ อืม นั่นเมื่อกี้นางมาเล่นทรายอยู่คนเดียว นางมาเล่นทรายอยู่คนเดียวเนาะ ก็ นั่นแหละครับผมถึงพยายามจะรีบทำอะไรให้มันเสร็จๆก็จะได้เล่นกับนางอยู่กับนาง ก็ไม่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 นั่นนะครับ อยากอยากจะมาแล้วมีเวลาอยู่กับลูกเล่นกับลูกตลอด แต่คือบ้านยังไม่เสร็จอยากจะทำบ้านให้มันเสร็จ แล้วเขาจะได้มีเวลาอยู่กับลูกเต็มๆได้หอมแก้ม แต่ทุกวันนี้ได้นอนกอดก็โอเคแล้วครับผมมีความสุขที่สุดนะครับ เราก็นี่แหละเนาะครับคุณพ่อนี่อันนี้โครงการพันล้านของตาทนนะโครงการพันล้านของตาทน อืม เนี่ยเริ่มพันล้านแล้ว เราตาทนก็ตอนนี้ก็คือเอานี่แหละกิ่งไผ่ปลายไผ่ที่ตัดตัดทิ้งไว้ก็เอามาปักไว้ให้บวบให้อะไรขึ้นนะครับขึ้นตาม พันเครือพันล้านมานี่แหละครับผมเนาะ อืม แล้วนี่ก็สวนผักอันนี้นะครับผมกวางตุ้งที่นี่พ่อกับแม่เขาส่วนมากเขาจะ ปลูกไว้นะครับกินดอกนะครับส่วนมากจะกินดอกเอาดอกไปลวกแล้วก็จะอร่อยนะครับอันนี้ผักชีนี่ก็ โตไปหมดแล้วครับผมผักชีไทยชีลาวนะครับผมหญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับเหลือแต่ต้นหอมนะครับผมต้นหอมกับผักผักบุ้งนะครับผมผักบุ้ง นะครับนั่นแหละที่เหลือ นี่แตงกวาก็วายไปหมดแล้วครับนี่แตงกวา นี่ครับแตงกวานี่ก็เริ่ม มันก็เริ่มวายแล้วนะครับผมเก็บไปกินกันบ้างแล้วนะครับผมเนาะแตงกวา ทำไมลูกสีขาววะเนี่ยแตงกวาพันธุ์ไหนวะเนี่ยเอาแตงกวาพันธุ์ไหนมาให้ชิดเนี่ย นะครับ เนาะมันก็ลูกสีขาวแบบนี้ อืมนะครับ นี่ครับแตงกวาตอนต่อไปก็รอกินข้าวโพดแหละครับผมแล้วก็นี่มีถั่วฝักยาวนะครับมีถั่วฝักยาว ถั่วนี้ก็เริ่ม เออถั่วมันไม่น่าจะไม่ใช่ถั่วฝักยาวน่าจะเป็นถั่ว สี สีม่วง เนาะดูจากลำต้นแล้วใช่ป่าวะดูลูกดิออกลูกยัง อ๋อใช่ถั่วสีม่วง เนี่ยถั่วฝักยาวสีม่วง นี่ครับเป็น เป็นลูกแล้วครับ ออกฝักแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นยามเย็นนะครับอยู่ที่บ้านเรานะครับความสุขหาได้รอบตัวนะครับผมเนาะก็นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ ความสุขรอบตัวนะครับผมสวัสดีครับ